พี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงมา ฝนตกใส่เพิ่นก็ขึ้นเร็วๆ พุ้นน่ะ เก็บหน่อไม้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ สะออน พุ้นน่ะ อ้อมกออยู่ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บหน่อไม้ก่อนเด้อพี่น้อง มา เอาหน่อไม้ต่อ สะออนพี่น้องเอ้ย งามๆ อันนี้บ่เอา เก็บไว้เนาะ อันนี้ก็บ่เอา เก็บไว้ก่อน เอาตัวนี้ออก ต้องเลือกเอานะพี่น้อง ตัวนี้เอาดีกว่า เพราะว่าหน่อน้อยอ่อนเขาออกอยู่ อยู่ด้านในก็มี นี่ค่ะ อันนี้จ่งไว้ก่อน อันนี้จะไว้เป็นพันธุ์ต่อไปเนาะ สะออนค่ะ อันน้อยเพิ่นก็ขึ้นเต็มอยู่เด้ อยู่ด้านใน ปื๊ด กอนี่อ้อมกออยู่พี่น้อง ปัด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  ดู อ้อมกออยู่นี่ พุ้นล่ะ ปื๊ด กอนี่คัก โพดโพ พุ้นล่ะ เอ้ย สะออนแต่หน่องามๆ พุ้นล่ะ เป็นหน่อไม้ปลูกเนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้ฮวกบนเขาแล้วแต่เอามาปลูกเนาะ ปัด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  อันนี้อ้อมกออยู่ พุ้นล่ะ ไป สะออนเด้พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ ฝนตกเนาะพี่น้อง อันนั้นก็เป็นคลอง สิว่ามีตลอดบ่มีเด้อค่ะ มีแต่ช่วงหน้าฝนนี่แหละ แต่ว่าเบิดพี่น้อง กอนี่สะออน อ้อมกออาญะอยู่เนาะ พุ้นน่ะ เอ้ย พุ้นน่ะ สะออน หักพี่น้องหัก อันนี้จ่งไว้เนาะ เฮาสิเลือกเอา อันนี้จะหักเลย อันนี้ก็เอา อันนี้จ่งไว้ อันนี้เอา อันนี้ก็เอา อึ๊บ โอ้ย พี่น้อง สะออน พุ้นล่ะ เฮ้ย โพดโพ คัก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 เนาะ โพดโพ โพดโพ พี่น้อง อันนี้ต้องเอาออกเลย เพราะว่าเขาแหย่กัน โอ้ย สะออน อันนั้นจ่งไว้ สุบลึบอยู่ โพดโพ พี่น้องเอ้ย ความสุขเนาะ เมื่อย ได้หลายเติบอยู่เด้เนาะพี่น้องพุ้นน่ะ สะออนเลย จ้ะ เก็บไปนั่นขึ้นบ้านก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เก็บใส่กะต่าใส่อันถุงก่อน ฟังเสียงเมื่อยเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดบ้านแล้ว หาบอัน ใส่ด้ามเสียมขึ้นมา ใส่ถุงปุ๋ยกับใส่กะต่านะ นี่แหละค่ะ เก็บได้รอบนี้เนาะ หน่อไม้ที่ปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ หน่อไม้ฮวกเขาแหละค่ะ แต่ว่าเอามาปลูกไว้ในสวน มีอยู่ห้ากอใหญ่ๆ ที่ว่าอันได้เก็บผลผลิตเนาะพี่น้อง ก็เก็บเรื่อยๆ เนาะ นี่แหละค่ะ รอบนี้ได้ ก็ถือว่าได้หลายอยู่เด้ บ่แม่นน้อยเด้อพี่น้องนี่ เห็นบ่ แล้วหน่อมีแต่แบบงามๆ เลยนะ นะ รังสรรค์ถนอมอาหารไว้กินต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ จะทำหน่อไม้ส้มก็ได้ จะเผาแล้วอัดถุงก็ได้เนาะ หรือจะต้มซึ้งอัดถุงก็ได้เนาะพี่น้อง ทำได้หลากหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ เคยได้เฮ็ดเป็นบางคลิปบางช่วงบางตอนไปแล้วที่ว่าหน่อไม้เผาเนาะ วิธีทำอัดถุงสุญญากาศบ้านๆ เนาะ นั่นแหละค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่เคยทำ เราทำทุกปี แต่ว่าเราโชคดีมาได้ช่องยูทูบ เราก็เลยได้พยายามสื่อออกไปทีละเล็กละน้อย เพื่อที่จะเป็นการถนอมอาหาร แล้วก็อยู่แบบพอเพียงเพียงพอเนาะ สิ่งที่เราปลูกฝังไว้ ถ้าเราบ่ขี้คร้านเนาะพี่น้อง ได้อยู่ได้กินแล้วก็ได้ถนอมไว้ อนาคตข้างหน้าไม่แน่ไม่นอนเนาะพี่น้อง ถ้าหลายเราก็สามารถขายได้เนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามารับชมด้วยจ้าเด้อ แค่นี้แหละค่ะ